ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูดศูนย์กับแปด ฟันแปด เจาะห้าแปด ห้าศูนย์ แปดศูนย์ ชุดสามตัว ห้าแปดศูนย์ แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูดหกกับสอง ฟันสอง เจาะห้าหก ห้าสอง หกสอง ชุดสามตัว ห้าหกสอง แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูดแปดกับหนึ่ง ฟันแปด เจาะเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง ชุดสามตัว เจ็ดแปดหนึ่ง แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูดสามกับเจ็ด ฟันเจ็ด เจาะสามเจ็ด สามสี่ เจ็ดสี่ ชุดสามตัว สามเจ็ดสี่ แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูดแปดกับหนึ่ง ฟันแปด เจาะเก้าหนึ่ง เก้าแปด หนึ่งแปด ชุดสามตัว เก้าหนึ่งแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ